สวัสดีครับ พบกับต้นและนิกนะครับ มาพร้อมกับของสวยๆจากร้านเพชรทองบุญพิทักษ์เช่นเดิมเลยนะครับ ก่อนไปรับชมว่าวันนี้มีอะไรบ้างนะครับ อยากให้พี่ๆกดไลค์นะครับ แล้วก็กดแชร์ให้ด้วยเพื่อเป็นกำลังใจกันละกันนะครับ รวมถึงพี่ๆท่านไหนนะครับที่ ชอบงานเครื่องประดับสวยๆนะครับ แล้วก็ราคาดีๆเนี่ยขอเชิญชวนเลยนะฮะให้พี่ๆ กดติดตาม Subscribe ช่องไว้นะครับ อย่าลืมที่จะกดกระดิ่งไว้ด้วย เพื่อรับการแจ้งเตือนเวลามีของอัปเดตใหม่ๆ จะได้รับชมก่อนใครแน่นอนนะครับ แล้วก็ถูกใจชิ้นไหนต้องการสั่งซื้อ สอง ช่องทางเหมือนเดิมฮะ ช่องทางแรก แอทบุญพิทักษ์ แอท บี โอ โอ เอ็น พี ไอ ที เอ เค แล้วก็ช่องทางที่สองนะครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง หก สอง แปด เก้า หนึ่ง ห้า หก โทรเข้ามาสอบถามแล้วก็สั่งซื้อที่เบอร์โทรนี้ได้ครับ สำหรับวันนี้จะมีอะไรบ้างไปรับชมพร้อมๆกันเลยครับ ต่างหูทับทิมสยามเรือนเพชรนะครับ ตัวเรือนจะเป็นทองคำ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ประดับเม็ดย่อนะครับด้วยทับทิมสยามนะครับ สองเม็ด น้ำหนักรวม สามจุดหนึ่งหนึ่ง กะรัต แล้วก็ประดับด้วยเพชรนะครับ รวมทั้งชิ้นอยู่ที่ หนึ่งจุดศูนย์เจ็ด กะรัต น้ำหนักรวมทั้งชิ้น ห้าจุดสี่ศูนย์ กรัม ความยาว ต่างหูเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ สองจุดหก เซนติเมตร ราคาขายสุดคุ้มมากๆ ห้าหมื่นแปดพันห้าร้อย บาท สวยในทุกๆมุมมองนะครับ แล้วก็น่าซื้อด้วยความที่ได้ทับทิมสยามและที่สำคัญเลยตัวเรือนสวยมาก ถ้าพี่ๆสังเกตแล้วก็พิจารณาดีๆนะครับ จะเห็นเลยว่าตัวเรือนเขาใช้เพชรเหลี่ยม taper นะครับ มาประดับเป็นรัศมีนะครับ ดูสวยแล้วก็ดูมีดีไซน์ งานแตกต่างแน่นอนครับ สำหรับพี่ๆนะครับที่ชอบแล้วก็สะสมงานทับทิมสยามชิ้นนี้นะครับ มาแล้วได้ต่างหูที่ใส่นะครับ ได้กับหลายๆงานด้วยกัน ดูไม่เยอะนะครับ แล้วก็ไม่น้อยจนเกินไป พอดิบพอดีสวยงามลงตัว ยิ่งถ้าเป็นคนหวานๆ คนน่ารักอยู่แล้วนะครับ ได้ต่างหูคู่นี้ไปช่วยเติมเต็ม ช่วยเสริมให้พี่ๆโดดเด่นแน่นอนกด ซี เอฟ ได้เลยครับ แหวนใบไม้เพชรคู่ประดับไพลินและมรกตนะครับ ตัวเรือนจะเป็นทองคำขาว สิบสี่ เค นะครับ แล้วก็ประดับเม็ดยอดด้วยไพลินซีลอนนะครับ ขนาด สองจุดเก้าเจ็ด กะรัต และมรกตโคลอมเบีย หนึ่งจุดเจ็ดศูนย์ กะรัต ประดับเพชร รวมทั้งชิ้นอยู่ที่ หนึ่งจุดเจ็ดศูนย์ กะรัตนะครับ น้ำหนักรวมเนี่ยจะอยู่ที่ แปดจุดสามสาม กรัม ขนาด ห้าสิบสี่ ราคาขาย หนึ่ง แสนห้าหมื่นห้าพัน บาท คุ้มมากๆเลย ได้อัญมณีนะครับ มีค่าถึง สอง ชนิดด้วยกัน พิจารณาที่สีสันของเอ่อไพลินแล้วก็มรกตนะครับ ตัวไพลินซีลอนสีน้ำเงินสวยนะครับ แล้วก็ประกายดีส่วนมรกตโคลอมเบียได้สีเขียวเข้มนะครับ ในส่วนของตัวเรือน ตัวเรือนนะครับ ดีไซน์ออกมาได้เรียบร้อยดีนะครับ เป็นอีกหนึ่งชิ้นงานที่ใส่แล้วเห็นชัด แล้วก็แหวนรูปทรงแบบนี้จะช่วยปรับรูปนิ้วเรานะครับ ให้ดูเรียวงามแล้วก็ดู น่ามองมากยิ่งขึ้นอีกด้วย ถ้าเป็นคนชอบงานพลอยเม็ดใหญ่ๆนะครับ ชิ้นนี้มาแล้วได้ทั้งไพลินซีลอนและมรกตโคลอมเบีย ราคาจับต้องได้กด ซี เอฟ กดสั่งซื้อได้เลยครับ เข็มกลัดช่อดอกไม้เพชรประดับทับทิมพม่าดิบงานเก่านะครับ ตัวเรือนปาหะประดับด้วยทับทิมพม่าดิบนะครับ และเพชรรวมทั้งชิ้นนี้อยู่ที่ หนึ่งจุดศูนย์สาม กะรัตแบ่งเป็นเพชรเกสรนะครับ เม็ดใหญ่ สาม เม็ดรวม ยี่สิบเจ็ด ตังค์ และเพชรกุหลาบอีก เจ็ดสิบเก้า เม็ดรวม เจ็ดสิบหก ตังค์ น้ำหนักรวมนะครับจะอยู่ที่ แปดจุดศูนย์สอง กรัม หน้ากว้าง สองจุดสี่ คูณ หกจุดสอง เซนติเมตร ราคาขายเพียง สองหมื่นหกพันเก้าร้อย บาท รีบ ซี เอฟ มาได้เลย พี่ๆที่หลงไหลและชื่นชอบงานเก่านะครับ อยากให้มีไว้จริงๆ ชิ้นนี้เป็นงานบ้านคนนะครับ เก่าแก่เป็นงานที่น่าสะสมเป็นอย่างยิ่ง ลวดลายพริ้วไหวนะครับ แล้วก็ดูมีเสน่ห์ในทุกๆมุมมองสำหรับช่อดอกไม้งานเก่าชิ้นนี้ประดับด้วยทับทิมพม่าดิบ และก็ขนาดเข็มกลัดเห็นชัดแน่นอนครับ กลัดกับชุดใส่ทำงานหรือใส่ออกงานดูดีสวยแล้วก็ลงตัวครับ ข้อมือเม็ดฟักทองทองคำงานเก่านะครับ ตัวเรือนนะครับจะเป็นทองคำ แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ น้ำหนักรวม สามสิบห้าจุดเก้าสาม กรัมนะครับ ความยาวของสร้อยเนี่ยจะอยู่ที่ สิบเจ็ดจุดห้า เซนติเมตร ราคาขายเพียง หนึ่งแสนแปดพันห้าร้อย บาท ถูกแล้วก็คุ้มมากๆเลย ต้องบอกเลยนะคะว่าถ้าพี่ๆรักแล้วก็ชื่นชอบงานทอง รีบ เอฟ มาได้เลย ชิ้นนี้เป็นงานทองเก่าอีกด้วย สายสร้อยทองนะครับ จะถูกร้อยเรียงด้วยเม็ด ฟักทองนะครับ ซึ่งผลฟักทองเนี่ยจะถูกคั่นนะครับ ด้วย ตัวดอกไม้ทองคำอีกทีหนึ่ง แล้วก็ในส่วนของด้านล่างจะประดับด้วยผลฟักทองผลใหญ่เลยทำเป็นตุ้งติ้ง สภาพดีดูสีทองคำสิครับ สีทองเก่า สีสุก สีลูกบวบ สวยหมดจดชัดเจน ชิ้นนี้นะคะเป็นงานทองที่ต้องใช้ช่างที่มีฝีมือและความประณีต มีจิตใจนะครับที่รักในงานศิลปะอย่างแท้จริง ใส่แล้วรับรองเลยว่าแตกต่างจากงานทองเอ่อร้านทองปกติโดยทั่วไปเป็นงานทองฝีมือ ใส่ยังไงก็ดูดีและบ่งบอกรสนิยมนะครับในการแต่งตัวที่ถูกถ่ายทอดออกมาในรูปของเครื่องประดับโบราณ ซี เอฟ ได้เลยนะครับ แหวนเพชรกระจุกนะครับ ตัวเรือนจะเป็นทองคำขาวประดับเพชรนะครับ รวมทั้งชิ้นนี้อยู่ที่ ห้าสิบ ตังค์น้ำหนักรวม สองจุดศูนย์หนึ่ง กรัมนะครับ ขนาดของแหวน ห้าสิบสี่ ราคาขายเพียง หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อย บาท งานน่ารักแล้วก็ถูกเหลือเกินสำหรับแหวนวงนี้นะครับ ดีไซน์สวยเรียบร้อยดี แล้วก็เป็นแหวนน่ารักน่ารักที่ใส่ง่ายๆครับ ในส่วนของเพชรนะครับที่ประดับเนี่ยก็ขาวเล่นไฟดีตำหนิน้อยนะครับ เป็น เอ่อ เป็นอีกหนึ่งชิ้นงานนะครับที่ใส่ง่ายๆ พี่ๆหลายท่านนะครับที่อาจจะกำลังอยากได้นะครับ แหวนเพชรสักวงหนึ่งซื้อแล้วใส่ทำงานได้ ซื้อแล้วใส่แบบติดนิ้วได้ในชีวิตประจำวัน ใส่ไปเที่ยวนะครับ เล็กๆน้อยๆใช้งานได้กับทุกๆกิจกรรม แหวนเพชรกระจุกวงนี้จะช่วยทำให้พี่ๆเนี่ยชื่นบานในทุกๆวันแน่นอนครับ แหวนพิรอดนพรัตน์งานเก่านะครับ ตัวเรือนเนี่ยจะเป็นทองคำ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ประดับด้วยพลอยนพรัตน์และเพชรซี่แบบรองซับ น้ำหนักรวมนะครับ หกจุดสองสอง กรัม ขนาด ห้าสิบสอง ราคาขายเพียง สองหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย บาท ก่อนกด ซี เอฟ นะครับ โปรดมั่นใจว่าใส่พอดี ย้ำอีกทีเลยว่าขนาดแหวน ห้าสิบสอง เพราะว่าไม่สามารถจะปรับขนาดได้นะครับ ชิ้นงานเนี่ยสวยและความน่าซื้อเนี่ยก็คือนอกจากจะได้พลอยรอบวงเป็นแหวนพิรอดนะครับ ยังได้เป็นนพรัตน์รอบวงอีกด้วย ความหมายดีๆนะครับ ถูกถ่ายทอดออกมาแบบดับเบิลไปเลย ทั้งการที่เป็นแหวนพิรอดช่วยให้เราแคล้วคลาดแล้วก็รอดพ้นจากอันตรายต่างๆ รวมถึงเป็นนพรัตน์นะครับ ช่วยให้เราเนี่ยพบเจอแต่ความโชคดีแล้วก็โชคลาภต่างๆอีกด้วย งานดีแล้วก็ขนาดกำลังสวยใส่ติดนิ้วเอาเคล็ดได้ในชีวิตประจำวัน ซี เอฟ ได้เลยครับ แหวนนิราเรือนเพชรงานเก่านะครับ ตัวเรือนเนี่ยจะเป็นปาหะประดับเม็ดย่อนะครับ ด้วยนิลาพม่านะครับ เม็ดใหญ่เลย แล้วก็ประดับด้วยเพชรกุหลาบนะครับ สามสิบสาม เม็ดรวม หกสิบสอง ตังค์น้ำหนักรวม แปดจุดสี่เก้า กรัม ขนาด ห้าสิบห้า ราคาขายเพียง ห หนึ่งหมื่นสามพันเก้าร้อย บาท เป็นของเก่านะครับที่ดูสวยในทุกๆมุมมอง ดูดีในทุกๆการเคลื่อนไหวด้วยนิหร่าเม็ดใหญ่ครับ ตัวนิหร่าพม่านะครับจะได้เม็ดใหญ่เขาจะมี รอยตามธรรมชาตินะครับ โดยปกติทั่วไปของนิหร่าอยู่แล้วนะครับ อยู่บนพื้นผิวจะมีเหลือบเวลาโดนแสงเนี่ยเขาก็จะมีเหลือบสวยในส่วนของตัวเรือนไปตัวเรือนงานเก่าแท้ๆมีการฉลุลวดลายโดยรอบได้อย่างสวยงาม แล้วก็เพชรกุหลาบเหลี่ยมเก่านะครับที่ประดับเนี่ยก็ระยิบระยับดีครับ ในส่วนของหน้ากว้างใส่แล้วเห็นชัดจัดเต็มส่งต่อให้ในราคาเบาๆ ซี เอฟ เลยครับ แหวนเพชรมาคีเรือนฉลุลายงานเก่านะครับ ตัวเรือนจะเป็นทองคำ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ประดับด้วยเพชร ยี่สิบ เม็ดรวม หนึ่งจุดหนึ่งสอง กะรัต น้ำหนักรวม สี่จุดเจ็ดหนึ่ง กรัม ขนาด ห้าสิบจุดห้า ราคาขายเพียง สองหมื่นสองพันเก้าร้อย บาท ถูกมากๆเลย แล้วก็เป็นของเก่างานดีๆที่อยากให้พี่ๆนะครับ ได้มีไว้ใช้มากๆครับ ชิ้นงานนะครับเก่าแท้ตัวเรือนสวย ฉลุลวดลายได้อย่างละเอียดประณีตประดับด้วยเพชรเม็ดใหญ่ๆเลยนะครับ เพชรขาวเล่นไฟดี ส่วนใหญ่จะเป็นเพชรเกสรนะครับ จะมีเพชรกุหลาบมาแค่เม็ดเดียวด้านข้างเล็กๆนะครับ นอกนั้นก็เพชรเกสรขาวเล่นไฟแล้วก็หน้ากว้างนะครับของ ตัวแหวนเนี่ยก็คือใส่แล้วกำลังสวยเป็นอีกหนึ่งแหวนงานเก่าที่ได้ความสวยงามนะครับ ในเรื่องของตัวเรือน แล้วก็ได้ราคาที่บอกเลยว่าถูกแสนถูกคุ้มแสนคุ้ม แค่ตัวเพชรก็ไม่ได้แล้วตัวเรือนทองเหมือนแถมไปให้เลย ซี เอฟ ได้เลยครับ แหวนมรกตแถวประดับหัวใจเพชรนะครับ ตัวเรือนจะเป็นทองคำ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ประดับด้วยมรกตโคลอมเบียนะครับ แล้วก็เพชร สามสิบหก เม็ดรวม สามสิบสี่ ตัง น้ำหนักรวม เจ็ดจุดศูนย์สอง กรัม ขนาด ห้าสิบห้า ราคาขายเพียง สองหมื่นสี่พันห้าร้อย บาท ถูกดีมีดีไซน์นะครับ เป็นงานจิวเวลรี่ที่เน้นดีไซน์หวานๆนะครับ แล้วก็ลงตัวมากๆ งานนะครับจะถูกออกแบบมาใช้มรกตโคลอมเบียนะครับ สีสวยๆ ประกายดีๆ มาจัดเรียงเป็นแถวนะครับ แบบฝังไร้หนามนะครับ แล้วก็ในส่วนของด้านบนจะใช้หัวใจเพชรเนี่ยมาประดับตัดขับให้งานชิ้นนี้มีเอกลักษณ์แล้วก็โดดเด่นมากยิ่งขึ้นครับ ขนาดหน้ากว้างสวยนะครับ กำลังดี หน้ากว้างเห็นชัดนะครับ แล้วก็ได้หน้าใหญ่ในราคา สองหมื่น บาท สองหมื่น กว่าบาทนะครับ ต้องบอกเลยว่าวงนี้ซื้อแล้วได้กำไรเลย คุ้มแล้วก็ถูกอีกวงหนึ่งเลยสำหรับวันนี้ ซี เอฟ ได้เลยครับ ขอบพระคุณพี่ๆทุกท่านเลยนะครับ ที่เมตตาแล้วก็สนับสนุนร้านเพชรทองบุญพิทักษ์ในทุกๆช่องทางเลยไม่ว่าการกดไลค์กดแชร์นะครับเชิญชวนนะครับเพื่อนฝูงแล้วก็ญาติสนิทมิตรสหายเนี่ยให้มาร่วมรับชมของสวยๆจากทางร้านเรารวมถึงพี่ๆที่ ซี เอฟ นะครับสั่งซื้อผ่านทางออนไลน์จากทางบ้านและมา พูดคุยมาเยี่ยมชมมาซื้อสินค้ากันที่หน้าร้านหน้าร้านของเรานะครับตั้งอยู่ที่ เจ เจ MALL ชั้น หนึ่ง ห้อง เอฟ ยี่สิบ เปิดทุกวันเสาร์อาทิตย์ตั้งแต่บ่ายโมงครึ่งถึงห้าโมงครึ่งโดยประมาณนะครับสำหรับวันนี้ต้องกับนี้ขอลาไปก่อนเรามาพบกับของสวยๆจากร้านเพชรทองบุญพิทักษ์กันอีกทีแล้วพบกันนะครับบ๊ายบาย